สวัสดีค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะมียำทะเลยำรวมมิตร
ค่ะ วันนี้มี มียำอะไรบ้างคะ
ยำเส้นแก้ว ยำมาม่า ยำวุ้นเส้น ยำสามกรอบ ยำข้าวโพดไข่เค็ม
อ๋อ
ยำมะม่วงปลากรอบ ยำผักกูด
ค่ะ อ๋อมียำผักกูดด้วยเหรอคะ
รับ มีค่ะ
อ๋อ อย่างงั้นเอายำผักกูดรวมก็ได้ค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะ
เผ็ดไหมคะ
เอาไม่เผ็ดมากค่ะ
ค่ะ
อันนี้พี่เริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมงอะคะ
เปิดตั้งแต่สามโมงเย็นถึงประมาณสองทุ่มครึ่งอะค่ะ หยุด
อ๋อ
วันพฤหัส
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คืออยู่ตรงหน้าเปิดท้าย
อยู่ตรงหน้าเปิดท้ายหน้าธนาคารกรุงไทยค่ะ
อ๋อค่ะ
อยู่ติดกับร้านน้ำเต้าหู้แล้วก็ร้านปลาระเบิด
ค่ะ อืม เครื่องเยอะมากเลยค่ะพี่
<laughs>
อือฮึ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งแล้วแต่ลูกค้าชอบค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วเหมือนพี่เปิดมา
ขายมาเป็นปีแล้วค่ะตรงนี้
ได้ อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ ก็เหมือน เหมือนพอ เหมือนก็มีลูกค้าเนาะย่านนี้
ค่ะ มีลูกค้าย่านนี้ค่ะ มีลูกค้าทั่วไป
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ใส่ถ้วยหรือใส่ถุงดีคะ
ใส่ ใส่ถุงค่ะ
ใส่ถุงแล้วก็เอาถ้วยไปนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <chuckles> น่าทานมาก อันนี้คือพี่แบบขายถุงละเท่าไรอะคะพี่
ถุงละหกสิบบาทค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้มะนาวขึ้นเลยขึ้นมานิดนึง
เออ ค่ะ ๆเครื่องแน่นมากค่ะพี่ <chuckles>
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จริง ๆ แล้วพี่ถ้วยไม่เอาก็ได้ค่ะพี่แต่จริงอ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะ
เหรอ
<laughs>
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะค่ะหกสิบบาทนะคะ
ให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ